หลบของก่อนดิวะ เฮ้ยเล่นจริงเลยเหรอ โอ้ย ฉลามบุกสู้ไม่หยุดปลุกหัวใจคนแก่
ฉลามบุกสู้ไม่หยุดปลุกหัวใจคนเก่ง
เอาละค่ะ แล้วคนที่ได้รับเลือกให้เล่นหนังเรื่องฉลามพันเดือดได้แก่ คุณเทนค่ะ
มันบ้าอะไรเนี่ย เอาไอ้บ้านนอกนี่มาเล่นหนังแทนกูได้ไงวะฮะ มึงไปตามเจ้าของบริษัทมาคุยกูเดี๋ยวนี้เลยนะว่ามึงคิดผิดละ แล้วกูจะบอกเลยมึงให้ ถ้าเอาไอ้บ้านนอกนี่มาเล่นหนังแทนกูอะหนังมึงเจ๊งแน่
ฉันว่าฉันคิดถูกนะ
แล้วนี่มึงเป็นใครอีกเนี่ย
คุณคนนี้คือคุณแอร์ค่ะ เป็นประธานบริษัท เก้าเก้าหนึ่ง ฟิล์ม
มึงคือ
คุณแพทริกคะ คุณเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ แล้วถ้าเราได้คุณมาเล่นหนังของเราเนี่ย หนังของเราก็คงจะเป็นกระแสน่าดู แต่คุณรู้อะไรไหมคะ เกณฑ์การคัดเลือกนักแสดงของฉันไม่ได้มาจากชื่อเสียง
แล้วมึงใช้เกณฑ์อะไรไม่ทราบ
ความเหมาะสมไงคะ เทนเนี่ยเขามีฝีมือการแสดงที่ดี และกรรมการทุกคนก็ลงคะแนนเลือกเขาหมดแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะคะคุณแพทริก ชื่อเสียงเนี่ย ไม่นานมันก็หายไป แต่ความพยายามและความมุ่งมั่นของคนเราต่างหากที่จะอยู่ตลอดไป แล้วเทนเขาก็มีคุณสมบัติข้อนี้ เขาก็เลยได้โอกาสนี้ไปไงคะ
ได้ แล้วเดี๋ยวกูจะรอดู ว่าหนังของมึงจะไปรอดไหม
ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมครับ ทำไมคุณถึงช่วยผม
ฉันไม่ได้ช่วยซะหน่อย การที่คุณประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันเป็นเพราะตัวคุณล้วนๆเลยนะ แล้วคุณก็ได้ทำตามความฝันสำเร็จแล้วด้วยอ่ะ ก็อย่าลืมรักษาไว้ให้ได้ละกัน
นี่มันเป็นความฝันทั้งหมดที่ผมรอคอยมา ผมมาทำมันให้ดีที่สุด ก็เหมือนกับฉลามขวดนี้แหละครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วิกฤตชีวิต ฉลามบุก ก็ยังสิบบาทเท่าเดิม